สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์กับโครงการดีๆในวันนี้นะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการประชารัฐร่วมใจกับวันนี้ดีๆที่ชายแดนใต้ซึ่งจะนำเสนออำเภอนำร่องในการพัฒนาให้เกิดสันติสุขแต่จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเชิญรับชมเลยค่ะ โครงการประชารัฐร่วมใจสร้างอำเภอสันติสุขเป็นนโยบายของพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่โดยมีหลักการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านพลังประชารัฐประกอบด้วยประชาชนกลุ่มผู้เห็นต่างและภาครัฐร่วมกันแก้ไขปัญหาภายใต้หลักคิดร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมทำและร่วมประเมินผลโดยมีเป้าหมายร่วมแก้ไขปัญหาความขัดแย้งลดความรุนแรงเสริมสร้างความสงบสุขและพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้เกิดเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
โครงการประชารัฐร่วมใจสร้างอำเภอสันติสุขเป็นโครงการนโยบายหลักของท่านพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ซึ่งเป็นนโยบายที่ใช้ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยผ่านพลังประชารัฐ ประกอบไปด้วยนะครับประชาชนนะครับกลุ่มผู้เห็นต่างและภาครัฐซึ่งได้ช่วยกันร่วมกันคิดวางแผนนะครับร่วมประเมินผลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนอย่างเช่นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีของผมนี่ก็มี ศูนย์การอำเภอหนองจิกซึ่งเป็นศูนย์กลางหลักในการเป็นอำเภอนำร่องในพื้นที่นะครับ
ส่วนงานหลักที่จะต้องบูรณาการดำเนินงานไปพร้อมกันประกอบด้วย หนึ่ง งานสร้างพื้นที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืนโดยมีผู้นำท้องถิ่นและผู้นำศาสนาเป็นศูนย์กลาง สอง งานการเมืองเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์แก้ปัญหาร่วมกันเสริมสร้างความเข้าใจต่อกลุ่มผู้คิดเห็นต่างจากรัฐโดยความร่วมมือจากผู้นำศาสนานักการเมืองและองค์กรภาคประชาสังคม สาม งานพัฒนามุ่งหมายเพื่อพัฒนาโดยโครงการของรัฐถึงระดับครอบครัวถึงตัวถึงความคิดให้เกิดความรู้สึกว่ารัฐดูแลและไม่ทอดทิ้งและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดจากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนเพื่อเสริมสร้างความสงบสุขและก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะและสำหรับวันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ